สวัสดีครับ ผมโม Chaichana Pholyieam นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำการตลาดด้วยอีเมล นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำบริการของ GetResponse นะครับ ซึ่งเป็นบริการนะครับที่รองรับภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทาง GetResponse นะครับ ก็มีการใช้ระบบนะครับ รองรับภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ สมัคร GetResponse ในรูปแบบของภาษาไทยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ www นะครับ getresponse นะครับ .co.th นะครับ สำหรับบริการของ GetResponse นะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็คือแบบหนึ่งให้ ทดลองใช้ฟรีนะครับ 30 วันนะครับ แล้วก็มีซื้อทันที นะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สมัครนะครับ เพื่อทดลองใช้ฟรีก่อน เพื่อต้องการให้เพื่อนๆนะครับ ได้ศึกษา ขั้นตอนในการทำงานของ GetResponse แล้วก็เมนูต่างๆนะในบริการของ GetResponse นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ มีความชำนาญแล้วนะครับ ก็สามารถนะครับอัปเกรดนะครับหรือว่า ซื้อบริการด้วยการเสียเงินนะครับ กับ GetResponse ได้ทันที โอเคครับ ขั้นตอนการสมัครครับ ก็คลิกที่ทดลองใช้ฟรีครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้า ลงทะเบียนนะครับ เพื่อใช้งาน ในช่องอีเมลก็ให้ใส่อีเมล ของเพื่อนๆลงไปนะครับ อีเมลที่สามารถ ใช้ได้จริงนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ คลิกนะครับที่สร้างบัญชี ก็มาดูที่เมนูสีส้มด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่ากรุณากรอกรายละเอียดบัญชี ของคุณให้เสร็จสิ้นนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ เสร็จนี้ตรงนี้ก็ใส่ชื่อของเพื่อนๆลงไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับกรอกรายละเอียดนะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมาเสร็จแล้วก็กด อัปเดตนะครับรายละเอียด ต่อมาก็มาดูนะครับที่แท็บสีส้มอีกเหมือนเดิมนะครับก็มาที่ กรุณายืนยันที่อยู่อีเมลของคุณนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยครับ ยืนยันที่อยู่อีเมลของคุณ ส่งอีเมลอีกครั้งก็คลิกครับ มาแล้วครับ กรุณาเปิด ใช้บัญชี Response ของคุณแล้วก็คลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็มาที่นะครับ เปิดใช้บัญชีของคุณนะครับคลิกเข้าไป โอเคครับสำหรับการสมัครใช้บริการของ GetResponse นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมา สร้างแคมเปญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อแคมเปญนะครับที่ทาง GetResponse นะครับ ตั้งให้เราแบบอัตโนมัติแล้ว สร้างให้เราแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมจะมาลองสร้างให้เพื่อนดูครับสร้างใหม่เลยนะครับก็คือ สร้างแคมเปญครับคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ก็ให้ใส่ชื่อแคมเปญนะครับ ผมขอตั้งเป็นชื่อผมนะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ใส่ชื่อผม ชัยชนะ เสร็จแล้วก็คลิกนะครับที่สร้างแคมเปญใหม่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้สร้างแคมเปญของเราสำเร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาทำการตั้งค่าแคมเปญของเรานะครับ ก็มาคลิกที่แก้ไขการตั้งค่าแคมเปญ โอเคครับ ต่อไปก็เข้ามาสู่หน้าของการตั้งค่าทั่วไปนะครับของแคมเปญ เราดูที่เมนูแรกเลยครับ ก็ไปที่ชื่อแคมเปญนะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ แต่ผมขอใช้เป็นชื่อเดิมนะครับ โอเคนะครับต่อมาก็เป็น ภาษาของแคมเปญก็เป็นภาษาไทย ต่อมาก็มาที่การแจ้งเตือนนะครับ ส่งจากการแจ้งเตือนไปที่นะครับส่งการแจ้งเตือนไปที่อีเมลตัวนี้ถ้าเพื่อนๆครับใช้อีเมลตัวนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ ต่อมาก็มาที่ที่อยู่ของไปรษณีย์นะครับ ก็เป็นที่อยู่ตอนที่เรากรอกยืนยันอีเมลนั่นเอง นะครับ ต่อมามาที่เมนูโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ก็จะมีชื่อเรื่องครับเรื่องของแคมเปญนะครับตรงนี้ก็ เพื่อนๆก็สามารถตั้งได้ตามสบายเลยนะครับ ต่อมามาดูที่หมวดหมู่นะครับตรงนี้ก็ เลือกเป็นนะครับการตลาดทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อมาโลโก้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมขอไม่ใส่แล้วกันนะครับไปที่เมนูที่3เลยครับการอนุญาต การอนุญาตนะครับ มาดูที่เปิดการใช้งานยืนยันการยินยอมเข้าร่วมนะตรงนี้ก็คือ เมื่อมีผู้สนใจนะครับกรอกในแบบฟอร์มของเราแล้วครับ ก็จะมีนะครับอีเมลไป confirm นะครับผู้สนใจว่าต้องการจะ ยืนยันรับข้อมูลจากเราไหมนะครับ ก็จะมีลิงก์ไปให้นะครับ ผู้สนใจ ถ้าผู้สนใจต้องการจะรับข้อมูลก็กรุณาโปรดคลิกที่ลิงก์นี้นะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็มาดูที่ข้อความการยืนยัน สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจะ สอนเพื่อนๆในการเขียนจดหมายนะครับ เป็นแบบข้อความธรรมดานะครับ ก็คือไม่มีรูปภาพไม่มีวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีเมลนะครับ ต่อมาครับมาดูช่อง ส่งจาก ตอนนี้ก็ขอเป็นอีเมลตัวเดิมนะครับ ต่อมาหัวเรื่องข้อความตรงนี้ก็สามารถไปปรับแต่งได้นะครับคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ก็เป็นสวัสดีครับก็โอเคนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถนะครับใส่ที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Facebook อะไรก็ได้นะครับ มาดูที่หน้าเพจการยืนยันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องมายุ่งนะครับ ก็คลิกที่ host นะครับ โดย GetResponse เลย มาดูตัวอย่างครับว่าเป็นยังไง ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับปึ๊บ ของคุณติดตามนะประมาณนี้ครับ การสมัครของคุณได้รับการยืนยัน แล้วนะครับ และที่อยู่อีเมลของคุณ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามีหน้าเพจนะครับ หรือว่าหน้าเว็บไซต์เราก็สามารถไป สร้างหน้านะครับ เพื่อขอบคุณได้นะครับ หน้า thank you page นะครับ โอเคนะครับสำหรับการตั้งค่าของแคมเปญนะครับ ใน GetResponse ก็ เป็นว่านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ สำหรับการสร้างระบบ ตอบกลับอัตโนมัตินะครับ สวัสดีครับ